ครับกลับมาจับดาวหยิบ ล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กรักเป็นประจำทุกวันแต่เช้า วันพิเศษ <laughs> วันนี้พิเศษโอ้วันนี้สุดยอดนะใครก็ไปวิเคราะห์เนี่ยเก้าห้าลาวนี่ถือว่าสุดยอดมากมีคู่เดียวจริงครับนะที่ผมบอกแล้วก็มีแค่นั้นจริงๆสุดยอดมากเมื่อวานนะส่วนท่านใดที่ศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของสิบสอง บี นะวิชาคัมภีร์ สิบสอง บี โอ้โหเมื่อวานนี้สุดยอดสองรอบนะสามรอบด้วย เมื่อวานนี้สามรอบเลยนะสามรอบเลยเมื่อวาน <laughs> สามรอบเต็มเต็มเลยโอ้สุดยอดมากแล้วก็ท่านใดที่ไปเรียนในเรื่องของ เอส แอนด์ พี แล้วก็เอาตัวนั้นมายิงก็ถือว่าสุดยอดแต่เมื่อวาน <laughs> ผมกับนะผมวางไปไม่จัดหกสอง จัดหกสองเต็มเต็มเลยเมื่อวานนี้มามาทั้งคู่ครับแต่ว่าแยกกันมามาหกศูนย์ ศูนย์สองดูเดี๋ยววาสนาใส่เยอะไปหน่อยครับ <laughs> แยกกันมาเฉยเลยดูดิครับเอาเราตั้งแต่ตัดเต็มเลยหกสองอะ <coughs> เพราะว่าฟอกมันเป็นสองไงสองก็มานะครับเมื่อวานแต่เขามาศูนย์สองไงหกก็มาครับมาหกศูนย์นะ <laughs> โอ้แยกกันเฉยเลยโอ้ยถ้ามารวมกลุ่มกันศูนย์หกสองแล้วก็องเป็นงามตาแน่เลยเมื่อวานนี้งามตาแน่ ก็โอเคก็ถือว่าเราไปกันไงในเรื่องของสิบสองเมตรอ้าวก็มา <coughs> เล่าข่าวให้ท่านได้ฟังนะในเรื่องของดวงดาวต่างๆในเรื่องของวิชานะ ก็ตามนี้แหละทางช่อง AHi Channel คือรักเนี่ยนะท่านติดตามไว้ท่านรู้อยู่แล้วนะครับก็อย่าลืมนะดันหน่อยนะหน่อยเหลืออีกร้อยกว่าท่านนะเหลืออีกร้อยกว่าท่านได้สี่พันแล้วโอ้ยดันหน่อยเจ๊เจ๊ดึงห้าพันหน่อยนะโอ้ยจะได้ดีใจว่าอะไรถึงห้าพันเนี่ยดีใจมากแล้วถ้าถึงหมื่นปุ๊บเนี่ยจะดีใจมากๆเลยนะเนี่ยก็ดึบก็ดึบมาเราทำมาปีกว่าเกือบปีกว่าแล้วจะได้มาสี่พันเกือบสี่พันแล้วขาดอีกร้อยก็แชร์ไปหน่อยแชร์ไปหน่อยนะครับ AHi Channel คือรักนะเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จรงโชคเบญจรงคธาตุมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังเป็นประจำมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นมาเจนความสำเร็จแล้วก็มาส่องดาวให้เป็นเห็นเงินล้านแน่นอนชัดเจนนะครับติดตามเราไว้มีเงินใช้แน่นอนนะติดตามเราไว้มีโอกาสหยิบเงินแสนเงินล้านกับเราแน่นอนชัดเจนมากในเรื่องของตำแหน่งดวงดาวนะมาจากชุดคัมภีร์ห้าแปดคัมภีร์มหารวยห้าแปดนะครับถือว่าเป็นสุดยอดคัมภีร์อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นดวงทักษะมหาพูดสามสิบห้าภูมิตาทิพย์สองดาวแล้วก็ในเรื่องของไตรภาคีตรีจักรแล้วก็สิบสองเบสตอนนี้โอ้โหแรงสุดๆนะแรงสุดๆอ่าท่านมีวิชาแค่สิบสองเบสวันนี้นะ วันนี้ผมสอนเรื่องของวิชาชุดสิบสองเบสนี่แหละแล้วก็ในเรื่องของการเทคนิคเทคนิคในการที่เราเข้าคู่ด้วยแล้วก็ไม่พลาดด้วยแล้วก็สอนให้ท่านมีความมั่นใจด้วยในแนวทางที่เราจะสร้างความมั่นใจของตัวเราเองเนี่ยนะจะแนวทางยังไงแล้วทำให้เราได้ตังค์ไม่ไม่ไม่ปัดไม่เป๋ไม่อะไรไม่เก้กังลังเลนะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านอย่าเก้กังลังเลนะถ้าอยากได้หยิบเงินแสนเงินล้านกับเราอย่าเก้กังลังเลสงสัยสมัครทันทีเลยนะวันนี้นะสามสิบห้าท่านแค่นั้นเองนะเป็นโอกาสของท่านอย่างดีงามเลยนะครับวันนี้นะวันนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะอ่าประมาณค่ำๆหน่อยนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณค่ำๆหน่อยอ่าทางยุโรปทางอ่าอเมริกาก็อาจจะดึกนิดหนึ่งหรือว่าอาจจะ อ่าอาจจะอาจจะสายอาจจะอ่าช่วงเวลาทำงานนิดหนึ่งก็โอเคไม่เป็นไรก็มีโอกาสก็ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับวันนี้ถือว่าสุดยอดมากเทคนิควันนี้ที่ท่านที่จะเข้าไปนะเทคนิคการที่หยิบเงินหยิบเงินล้านหยิบเงินแสนเนี่ยเทคนิควันนี้จากวิชา The Best นี่นะถือว่าสุดยอดมากๆเพราะฉะนั้นท่านต้องนะอย่าเก้กังลังเลสงสัยนะตัดสินใจทันทีเลยวันนี้มันสุดยอดมากเป็นก็เรียกเป็นวิชาระดับเงินล้านนะแต่ว่าท่าน ท่านสามารถที่จะเข้าร่วมกับเราแค่หลักร้อยอ่ะถูกไหมอ่าเป็นวิชาหลักล้านอ่ะแต่ท่านสามารถเข้ากับร่วมสัมมนาเราได้แค่หลักร้อยอ่ะคิดดูอย่างนี้ละกันอ่ะท่านไม่เข้านี่ถือว่าพลาดโอกาสอย่างสูงเลยนะวันนี้นะอ้าวศูนย์ หก สี่ สอง แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สามห้าท่านเท่านั้นเองนะเหลือไม่ถึงเลยล่ะนะเพราะฉะนั้นก็เอาให้เต็มหน่อยจะได้ภูมิใจจะได้สบายใจจะได้มีกำลังใจ <laughs> อะไรก็ว่าไปนะเอานะวิชาหลักล้านนะของแพงแต่ว่าท่านจ่ายถูกอ่ะมีที่ไหนครับมีที่นี่เราให้ชแนลขึ้นรักนะตามนั้นเอ้าว่าไปตามนี้นะครับในเรื่องของวิชาวันนี้วันครูนะวันครูวันสบายผมถึงบอกว่าวันวันเนี้ยก็เลยเรามาจัดในการที่จะเราสัมมนาออนไลน์วันนี้ไงการสัมมนาออนไลน์มันก็ได้ดีอย่างหนึ่งว่าท่านจะได้ถามท่านจะได้ พูดได้คุยไงนะเพราะฉะนั้นท่านจะได้อันไหนที่ท่านดูไม่เข้าใจในที่ผมพูดไปนะบางทีผมก็เห็นคอมเมนต์ท่านบอกอาจารย์ยังงงๆดูยังไม่เป็นในในเรื่องของชุดวิชาผมเนี่ยบางทีก็นี่แหละที่ว่าบางทีบางคนก็บอกว่าอาจารย์ที่อาจารย์มันไปช้าเพราะอาจารย์ไม่พูดตรงนั้นดาวตำแหน่งนี้ตำแหน่งโน้นมันอะไรมันโยกถึงกันอะไรต่างๆผมไม่ได้พูดตรงนี้เพราะเนื่องจากว่านั่นเป็นเรื่องของวิชาโหราศาสตร์ที่ท่านสามารถศึกษาเรียนรู้ได้จากครูบาอาจารย์ท่านอื่นอยู่แล้วถูกไหมท่านก็ไปเรียนรู้จากวิชาครูบาท่านอื่นแต่นี่มันเป็นเรื่องของวิชาที่ว่าด้วยเรื่องของโหราศาสตร์ในเรื่องของตัวเลขอย่างเดียวผมก็เลยต้องถอดออกมาเป็นรหัส เมื่อถอดออกมาเป็นรหัสใครอยากจะเรียนรู้มากขึ้นก็อยากจะหาอยากหาเงินจากดวงดาวท่านต้องมาถอดรหัสกับผมไงอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะและการถอดรหัสมันก็จะรู้ในกลุ่มของเราไม่ได้มันมันไม่รู้กว้างไงการที่รู้กว้างเนี่ยมันก็ถือว่ามันก็มีมันก็เป็นดาบสองคมอ่ะนะเป็นดาบสองคมเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะเจาะตรงนี้อะไรตรงนี้ท่านก็มาเรียนรู้ถอดรหัสตรงนี้อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะบางอย่างบางเรื่องบางราวมันก็เป็นความลับในเรื่องของส่วนตัวเราก็ต้องถอดรหัสออกมาบางอย่างบางเรื่องบางราวก็เป็นความลับของพลังจักรวาลพลังจักรวาลก็อยากให้ถอดรหัสออกมาและท่านไปรู้ความลับของรหัสจักรวาลเหมือนเซฟเราอะครับตู้เซฟเราอะ ถ้าตู้เซฟท่านบอกว่าถ้าตู้เซฟท่านเขียนรหัสไว้ที่หน้าตู้เซฟเลยโอ้โหโจรมันมันก็ถอดง่ายสบายเลยถูกไหมเออใครมาก็เอาเงินท่านเก็บไว้เท่าไหร่มันจะเหลือไหมล่ะไม่เหลือเพราะฉะนั้นอันนี้ก็การการถอดรหัสจักรวาลมันก็เป็นรหัสความรู้ที่ที่เฉพาะของตัวเราไงที่เราจะถอดออกมาได้อย่างสิบสองเบสเนี่ยทำไมอาจารย์ใช้สิบสองเบสอ่ะก็สิบสองเบสอะครับสี่หลักผักสองคนก็งงถ้าคุณไม่ได้เรียนคุณก็งงคุณก็ฟังยังไม่รู้เรื่องบางคนก็ถือผมส่งไปให้ก็ยังไม่รู้เรื่องว่าจะดูยังไงอะไรยังไงถ้าท่านดูเป็นเมื่อวานก็ได้ทั้งสองศูนย์ สองหกศูนย์แล้วก็เก้าห้าด้วยถ้าท่านดูเป็นอ่ะใช่ไหมก็คือลักษณะตรงนี้คือนั้นคือเป็นรหัสทั้งหมดเพราะฉะนั้นวันนี้วันนี้วันนี้นะอ่าค่ำค่ำวันนี้ค่ำค่ำผมจะเอาตารางที่ผมส่งให้ท่านนะทุกวันมาสอนแล้วก็มาบอกให้ท่านเทคนิคในการที่เราจะเอาเอาเงินแสนเงินล้านจากดวงดาวจะทำยังไงวันนี้ชัดเจนมากๆนะเป็นวิชาที่มีความแพงมากนะวิชานี้แพงมากสิบสองเบสนี่ถือว่าแพงมากนะแพงมากนะครับสิบสองเบสนี่ถือว่าแพงมากแต่ว่าท่านสามารถที่เข้าร่วมกับเราได้แค่หลักร้อยนะแค่หลักร้อยแค่นั้นเองถือว่าเปิดโอกาสให้ท่านเปิดโอกาสทองให้ท่านนะวันนี้นะศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์นะครับว่ากันไปตามนั้นเลยนะครับก็แจ้งไปหน่อยนะสามสิบห้าที่เท่านั้นเองนะสามสิบห้าที่เท่านั้นก็จะหมดเลยแล้วครับว่ากันไปตามนี้นะ นี่แหละก็เป็นเรื่องของความรู้เป็นเรื่องของวิชาเป็นเรื่องของการศึกษาทั้งหมดทั้งปวงที่ผมพูดมาไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรก็แล้วแต่นะทุกสิ่งทุกอย่างมันมันต้องเกิดขึ้นด้วยด้วยความเชื่อมั่นของตัวเราเองผมมีความเชื่อมั่นนะ แต่ละชุดวิชาที่ผมนำมาให้ท่านเนี่ยผมพิสูจน์แล้วแล้วก็ผม ทำสถิติแล้วทำสถิติอีกก่อนที่จะเอามาบอกท่านก่อนที่จะมาเขียนลงในหนังสือก่อนที่จะเอามา พูดคุยกันแล้วเอามาให้ให้ท่านได้รู้เราเราพิสูจน์แล้วเราอ่านั่นแล้วอย่างสูตรเหมือนกันใช่ไหมอย่างสูตรเนี่ยไม่ว่าจะสูตรลาวสูตรไทยแล้วแต่ผมพิสูจน์มาแล้วเป็นสิบสิบปีนะแล้วก็เอามาใช้แล้วผมไม่เคยเปลี่ยนแปลงสูตรนะอย่างสูตรลาวผมไม่เคยเปลี่ยนแปลงอย่างเมื่อวานเนี่ยก็บอกอยู่แล้วถ้าถ้าเกิดว่าอ่าสามกับสี่มันไม่มานะมันก็มีเก้าตัวเดียวนะเก้าตัวเดียวบังเอิญสามมันมาด้วยไงแต่เก้าตัวเดียวเก้ามันจะไปยิงอะไรก็ตัวนั้นมันชนมันอยู่ห้าตัวเดียวก็มีเก้าห้าตัวเดียวก็แค่นั้นเมื่อวานเนี่ยชัดเจนมาก นะก็เป็นอย่างเงี้ยนั่นคือเรื่องของสูตรใช่ไหมแต่ในเรื่องของอ่าดาวก็ดาวเจ้าฤกษ์ก็เก้ากับแปดใช่ไหมลาวเมื่อวานนี้ก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ยมันชัดเจนมากในเรื่องของ วิชาความรู้อ่าที่เราได้วิชาที่เรามีแล้วก็นำมาบอกกล่าวให้ท่านรับรู้นี่ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากขอให้ท่านตั้งใจแล้วก็ขอให้ท่านมีความมุ่งมั่นว่าเราจะต้องหยิบเงินจากดวงดาวให้ได้ไงถูกไหมครับอันนี้คือเป็นหลักนะท่านต้องมีความมุ่งมั่นตรงนี้ก่อนเราต้องหาเงินจากดวงดาวให้ได้ท่านต้องใช้คำว่าหาเงินนะ การหาเงินเนี่ยถ้าการหาเงินเนี่ยมันจะไม่เกี่ยวกับเรื่องโชคเรื่องลาภนะเพราะปกติชีวิตมนุษย์เราเนี่ยนะชีวิตมนุษย์เราเนี่ยมันก็มีการหาเงินหาทองอยู่แล้วถูกไหมครับการหาเงินเนี่ยเราจะได้วันละพันวันละห้าพันวันละหมื่นอ่าหรือวันละอ่าหลักร้อยวันละหลักพันวันละหลักหมื่นเนี่ยอันนี้มันเป็นเนี่ยมันเป็นความสามารถของเรานะมันเป็นความสามารถของเราเห็นไหมบางคนก็ก็หาได้วันเป็นหมื่นนะอ่าวันเป็นหมื่นนะอย่างอาจารย์ที่เขาดังๆที่เขาสอนอ่าในตามมหาลัยต่างๆเนี่ยบางทีเขาสอนในกรุงเทพก็วิ่งสอนห้ามหาลัยวันหนึ่งอ่ะห้ามหาลัยก็มหาลัยละชั่วโมงชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้อ่าสองชั่วโมงสองชั่วโมง นะอ่าห้ามหาลัยก็สิบชั่วโมงวันหนึ่งก็สอนสิบชั่วโมงตั้งแต่เช้ายันอ่าอ่าสี่ทุ่มอย่างเงี้ยก็ประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงอ่ะ เจ็ดแปด ชั่วโมงเนี่ยก็เขาชั่วโมงละ ห้าพัน อย่างเงี้ย นั่นก็สี่หมื่นอ่ะใช่ไหมนั่นคือความสามารถของเขาความรู้ที่เขามีใช่ไหมก็เอาความรู้ตัวเองไปหาเงินนั่นนี่ก็เรียกหาเงินจากความรู้ใช่ไหมหาเงินจากความรู้ที่มีหาเงินจากปัญญาที่ตัวเองได้อันนี้ก็เรียกการหาเงินเป็นหาการหาเงินเนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถูกไหมล่ะ แต่นี้เรามีแนวทางอย่างไงที่จะหาเงินจากดวงดาวก็ที่ผมมาสอนวิชานี่แหละโหราศาสตร์เนี่ยชุดโหราศาสตร์ชุดเปิดสอนออนไลน์หรือจะอบรมวันนี้การเปิดสอนออนไลน์เนี่ยท่านเรียนชุดเต็มใหญ่นะแต่ว่าวันนี้ผมมาย่อยๆเป็นสัมมนาไงเป็นสัมมนาเอามาย่อยๆนะวิชาหลักล้านแต่มาให้ท่านหลักอ่าให้ท่านสามารถเข้าร่วมเราได้หลักร้อยแค่หลักร้อยเนี่ยนะหลักร้อยไม่ถึงกลางหลักร้อยต้นๆด้วยอย่างเงี้ยก็คืออยากเปิดโอกาสให้ท่านแค่นั้นเองนี่คือความอยากเปิดโอกาสให้ท่านแต่ว่าท่านต้องท่านท่านท่านต้องพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองนะ อ่าอย่าไปบอกว่าไม่มีไม่นั่นไม่อย่าไปบอกนะตัดสินใจเลยครับตัดสินใจเลยมีไม่มีไม่สนใจท่านตัดสินใจอาจารย์ตัดสินใจจะเรียนจะสัมมนาไอ้เรื่องอื่นว่าทีหลังก็เขาตัดสินใจก่อนขอให้เต็มสามสิบห้าท่านเนี่ยท่านเป็นคนที่สามสิบห้าท่านก็จะรวยเป็นคนแรกสามสิบห้าคนนั่นแหละท่านตัดสินใจเลยวันนี้นะแจ้งไปเลยแจ้งไปเลย add ไลน์ไปก็เนี่ยถ่ายไอ้ คิว อาร์ code ไป add ไลน์ไปหรือถ้า add ไม่ได้ก็เป็นบ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดแจ้งไปเลยครับท่านที่มีไลน์อยู่แล้วแจ้งไปแจ้งไปสามสิบห้าท่านผมจะคัดนะผมจะคัดนะเรื่องอื่นค่อยว่ากันเรื่องจากเข้าเรียนต้องแจ้งนิดหน่อยนะแจ้งนิดหน่อยอยู่ในกลุ่มในอะไรก็แล้วแต่ท่านต้องแจ้งไปนะผมจะได้คัดท่านออกมานะตามนั้นอ่าไม่ว่าผมแจ้งไปแล้วก็เฉยเฉยเฉยมันก็เหมือนกับว่าท่านนิ่งเฉยอ่ะนิ่งเฉยต่อความรู้นิ่งเฉยต่ออ่าความรวย <laughs> ใช่ไหมมันนิ่งเฉยต่อความรู้นิ่งเฉยต่อความรวยไม่ได้นะมันต้องต้องกระตือรือร้นกับความรวยเนี่ยเอ้ยเราต้องรวยกระตือรือร้นหน่อยอย่างเมื่อวานกระตือรือร้นกับเก้าห้าเนี่ยอันนี้ก็เป็นหลักการอยู่แล้วครับเป็นหลักการเชื่อมั่นในแนวทางไม่เก้กังลังเลสงสัยตัดสินใจทันทีไม่รีรอคิดพูดดีต่อกันอย่างมั่นคงเราเชื่อมั่นในแนวทางก็วันนี้นะสามสิบห้าท่านแค่นั้นเองนะไม่ได้มากมายอะไรเลยนี่คือหลักการอยู่แล้วครับนะเพราะหลักการเพราะเราหาเงินอย่างที่ผมบอกหาเงินไม่เกี่ยวกับดวงนะการหาเงินนี่หมายถึงว่าเราหาเงินได้หาเงินน้อยหาเงินได้มากได้น้อยเนี่ยมันอยู่ที่ความสามารถของเราไงแม้แต่คนที่เขาใช้ไอ้นี่คือหลักการกฎเกณฑ์ของธรรมชาติกฎเกณฑ์ของจักรวาลอยู่แล้วครับอันนี้เป็นเรื่องหลักอย่างนี้ความสามารถของคนเราอ่ามันเอ่อหรือปัญญาของคนเราความรู้หรือการพัฒนาของเราของเราเนี่ยอ่าการพัฒนาของเราเนี่ยอ่าคือคือความรวยของคนเรามันมันจะเท่าเทียมกับการพัฒนาของตัวเราเองไงเพราะฉะนั้นการพัฒนาเราหลายอย่างนะถ้าเกิดว่าเราอายุมากแล้วจะไปพัฒนาแบบให้ร่างกายมันแข็งแรงได้ไหมมันไม่ได้เพราะเนื่องจากอายุเกณฑ์นะแต่ถ้า เรื่องสมองเรื่องปัญญาเรื่องความคิดเนี่ยอ่าบางทีปัญญาเราสามารถพัฒนาได้ว่าสมองความคิดเนี่ยพัฒนาได้อยู่ตลอดเวลาเพราะเพราะความคิดมันไม่แก่นะจากความหลงหลงลืมมันจะมีแต่แต่ถ้าเกิดว่าเราอายุมากขึ้นไปนะอายุมากขึ้นไปแล้วความหลงลืมมีแต่ต้องทำบ่อยไงการทำอะไรบ่อยๆซ้ำๆดำๆเดิมๆเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกอ่าคล่องมือขึ้นเหมือนกับมันเป็น automatic ใช่ไหม automatic อย่างที่ผมเนี่ยมีความรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์อยู่ตรงนี้หรือว่าตำแหน่งดวงดาวต่างๆพอเห็นปุ๊บเราจะรู้เลยมันเป็น automatic แล้วครับไม่ต้องจำมันเป็น automatic และดาวอยู่ตรงนี้คือมุมป้านตรงนี้คือมุม เอ อาร์ ตรงนี้คือมุม วี อาร์ คือตรงนี้คือตำแหน่ง ที จี อย่างเงี้ยมันมันเป็นระบบของมันแล้วไม่ต้องจำครับพอเห็นปุ๊บรู้เลยเห็นปุ๊บรู้เลยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นมันเราเราใช้อะไรที่มันทำจำจำซ้ำๆเพราะฉะนั้นถ้าท่านอบรมท่านเรียนรู้อยู่บ่อยๆศึกษาเรียนรู้จำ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 มันก็จะเป็นการเป็น automatic พอเห็นปุ๊บมันจะ automatic เลย automatic เลยเหมือนกันท่านทำสิบสองเมตรเนี่ยสิบสองเมตรท่านจะ automatic เลยวันอาทิตย์เดือน หนึ่งปีเนี่ยมันจะเป็น automatic เลยครับมันจะมองเห็นว่าเพราะมันจะมีอยู่แค่ฐานตรงนั้นถ้าทำบ่อยๆบ่อยๆมันจะรู้เลยครับมันจะรู้เลยเพราะรู้เลยว่าอ่าวันนี้วันนี้เดือนนี้ปุ๊บมาอยู่ตรงตรงจังหวะนี้วันที่เท่านี้เท่านี้จะรู้ตัวเลขทันทีเลยอันนี้ก็เรียกว่าทำอาศัยการทำบ่อยๆไม่ต้องจำครับแต่การทำบ่อยๆมันจะเป็น automatic มันจะมันจะบันทึกไว้เราเห็นปุ๊บจำได้ปุ๊บเห็นปุ๊บจำได้ปุ๊บเลยครับ เพราะจริงๆแล้วในตัวสิบสองเมตรมันไม่มีแค่ไหนเลยอ่าหนึ่งวันหนึ่งวันก็จะมีอยู่สี่ครั้งต่อหนึ่งเดือนเห็นไหมตัวเลขมันจะซ้ำกันอ่ะหนึ่งวันจะมีอยู่สี่ครั้งต่อหนึ่งเดือนก็จะตัวเลขมันจะซ้ำกันอยู่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นท่านทำบ่อยๆท่านทำบ่อยๆท่านทำบ่อยๆเพราะท่านรู้ปุ๊บแน่นอนเลยครับมันไม่ได้ยุ่งยากเห็นไหมลักษณะตรงนี้แหละนั่นแล้วก็การที่เราทำบ่อยๆฝึกบ่อยๆนั่นคือวิธีการคือความสามารถของเราไงครับการพัฒนาความสามารถการพัฒนาคือความรู้ของเราเพราะการพัฒนาคือความสามารถของเราว่าจะทำความสำเร็จมันก็นำมาถึงความสำเร็จให้กับความสามารถที่เรามีใช่ไหมอันนี้หลักการง่ายๆเป็นกฎของจักรวาลครับเพราะฉะนั้นคนที่เขาหาเงินได้จากความรู้ของเขาหาเงินได้จากวิชาที่เขามีหาเลยต่างๆนานานั่นคือความสามารถของเขาเพราะฉะนั้นท่านอยู่นิ่งๆท่านฟังผมไม่พัฒนาไม่อะไรเลยบางทีเนี่ยผมเปิดสัมมนาออนไลน์ท่านอย่างเงี้ยท่านก็พัฒนาเลยพัฒนาความคิดการพัฒนาความคิดมันก็จะผลักดันเราไปสู่การพัฒนาเรื่องของความเป็นอยู่ของตัวเราเองด้วยเรื่องของรายได้ของตัวเราเองด้วยนะเรื่องของความมั่งคั่งรุ่งเรืองร่ำรวยของตัวเราเองด้วยเขาเรียกความมั่งคั่งรุ่งเรืองร่ำรวยของเรามันจะพัฒนามันจะมีความรุ่งเรืองร่ำรวยจะไปตามเข้ากับการแรงพัฒนาของตัวเราเอง เขาเรียกแรงพัฒนาของตัวเราเองใช่ไหมถ้าเราพัฒนาไปความมั่งคั่งรุ่งเรืองร่ำรวยก็จะพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นอันนี้วิธีการหาเงินจากดวงดาวอย่างแท้จริงนะอันนี้หลักการเลยครับ เพราะนั้นคือหลักการหาเงินมันจะไม่บอกว่าอาจารย์ไม่มีดวงท่านท่านถ้าถ้าท่านคิดแต่อย่างเงี้ยท่านก็จะอาศัยแต่ดวงใช่ไหมอ่าท่านไม่ได้ใส่ความสามารถของท่านไงท่านต้องดึงศักยภาพของท่านที่มีดึงศักยภาพที่ที่ท่านมีอยู่ในตัวเองท่านอย่าไปบอกโอ้ยอาจารย์ดวงไม่มีดวงไม่มีท่านก็จะไปเชื่อแต่ดวงเพราะฉะนั้นการเชื่อดวงก็เหมือนการอาศัยอาศัยคนอื่นนะการอาศัยคนอื่นถ้าดวงท่านไม่ดีก็เขาก็ไม่ให้อาศัยอ่ะใช่ไหมหรือบางทีดวงท่านอาจจะรำคาญท่านก็ได้เออมึงก็จะจะอาศัยแต่กูนี่นะมึงไม่พัฒนาตัวมึงเองเลยดวงก็เลยไม่ให้อาศัย <laughs> จริงป่ะอ่าจริงๆคนเราเหมือนกันนะเหมือนกับลูกเราแหละเอาง่ายๆลูกเรารักเรารักสุดกู่เนี่ยลูกเราเนี่ยเอาตัวลูกเราเต็มๆเนี่ยเรารักสุดกู่เนี่ยลูกเราเนี่ย เออลูกเราเนี่ยมันไม่พัฒนาเลยแล้วนั่นตื่นมากินนอนกูทำให้มึงอย่างเดียวตั้งแต่เช้ายันมืดเนี่ยนะเอ่อพับที่นอนเก็บที่นอนให้มึงตื่นมาทำอาหารให้มึงบอกมึงไปอาบน้ำบอกมันพ่อแม่มันก็รำคาญนะลูกว่ารำคาญนะบอกกูไม่เอามึงแล้วอย่างเงี้ยมันก็มีนะครับเห็นไหมเพราะนั้นเออมึงแต่อาศัยแต่กูมึงไม่ทำอะไรเลยกูก็รำคาญกูไม่ทำให้มึงเลยอดเลยแต่เนี่ยใช่ไหมมันเป็นลักษณะอย่างนั้นนะเพราะนั้นดวงเราก็เหมือนกันนะโอ้ยดวงไม่มีดวงไม่มีแต่ท่านไม่พัฒนาดวงท่านเลยท่านไม่เข้าใจดวงท่านเลยท่านไม่ศึกษาเรียนรู้ดวงท่านเลยว่าเฮ้ยท่านจะเอาดวงท่านเป็นอย่างนี้ท่านจะต้องทำยังไงพัฒนามันยังไงอะไรมันยังไงท่านจะต้องอาศัยแต่ดวงดวงเอ้ยมึงไม่รู้จักกูเลยอ่ะมึงจะมาให้กูอาศัยกูอย่างเดียวอาศัยกูอย่างเดียวอย่างเงี้ยมันก็เป็นหลักนะอันนี้คือเป็นหลักเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรกันแล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นตัวเราเองต้องพึ่งมาแม้แต่เราอาศัยดวงเราต้อง เราต้องอาศัยตัวเราเองด้วยส่วนหนึ่งต้องศึกษาเรียนรู้ดวงเรานะดวงเราเป็นยังไงจะพัฒนามันไปในแนวทางไหนจะไปยังไงอะไรยังไงอันนี้เป็นแนวทางพัฒนานะแล้วก็ดวงจะเป็นที่อาศัยของเราอย่างแท้จริงเลยครับอย่างแท้จริงเลยเพราะฉะนั้นการพัฒนาตัวเราเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้นะสามสิบห้าท่านเนี่ย นะสามสิบห้าท่านเนี่ยท่านไม่ฟังขนาดนี้แล้วท่านไม่ไปพัฒนาตัวเองก็ไม่รู้ยังไงแต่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  การพัฒนาตัวเองถ้าอย่าเอาเรื่องเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องนะการที่จะเอาเวลาโอ้ยไม่มีเวลาโอ้ยอย่างนั้นโอ้ยอย่างนี้โอ้ยเขาเรียกไอ้อย่างนี้เขาเรียกมันมันเป็นอ่ะเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่ผมพูดอยู่เสมอคือเป็นนิวรณ์นะ <laughs> เป็นนิวรณ์ความความนู่นความนี่คือการที่เราไม่มีเวลาไม่มีอะไรมันเหมือนเป็นอะไรอ่ะ มันมันมันคำคำว่าไม่มีเวลาเนี่ยมันคือฟุ้งซ่านอ่ะใช่ไหมอุทธัจจะกุกุจจะมันเป็นนิวรณ์ชนิดหนึ่งนะมันเป็นนิวรณ์ชนิดหนึ่งอ่ะแล้วก็อ่าก็เป็นเป็นข้อที่เราไม่อยากอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่มันเอาแล้ววะยังไงกูต้องสละเวลายังไงกูต้องมุ่งมั่นเพื่อที่จะสร้างอ่าพัฒนาสมองเราพัฒนาความคิดเราเพื่อที่จะพัฒนาความมั่งคั่งรุ่งเรืองให้กับตัวเราเองเอาตัดสินใจตุ้มตั้มเลยอย่างเงี้ยอันนั้นแหละคือเป็นสิ่งที่ท่านตัดสินใจเองอ่ะแต่ถ้าโน่นนี่โน่นนั่นนั่นโน่นนี่นั่นมันก็จะกลายเป็นว่าอะไรทุกอย่างมันจะมาช้าหมดอะไรทุกอย่างมันจะมาช้าหมดเอาสามสิบห้าท่านนะก็ว่านไปตามนั้นในการพัฒนาความมั่งคั่งรุ่งเรืองร่ำรวยมันจะเท่าการพัฒนาของตัวเราเองการหาเงินจากดวงดาวเราการหาเงินจากดวงดาวหรือการวิธีการหาเงินจากดวงดาวก็คือเราต้องศึกษาเรียนรู้ดูจังหวะการเป็นนะการหาเงินจากดวงดาวไม่ใช่อาศัยดวงการหาเงินไม่ใช่อาศัยดวงต้องเป็นการหาเงินหาเงินจากไหนการหาเงินได้ต้องอาศัยความสามารถที่เรามีวิชาที่เราได้ความรู้ที่เราเป็นใช่ไหมอันนี้ คือเป็นหลักเลยเพราะฉะนั้นก็คือตรงนี้แหละมันจะพัฒนาความ รุ่งเรืองความสำเร็จความมั่งคั่งความรุ่งเรืองรายได้ของเราทั้งหมดมันก็จะมาจากตรงนี้เป็นหลักการเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นการพัฒนาก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแหละอ้าวตามนั้นคือการหาเงินนะท่านต้องหาเงินจากดวงดาวหาเงินก็คือตัวท่านเองเนี่ยเอาใส่ความสามารถใส่ความรู้อย่าง The Best นี่คนที่มีความรู้ The Best นี่มันง่ายมากจริงๆง่ายมากจริงๆเมื่อวานนี่ก็สามรอบอ่ะสามรอบเต็มๆเลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยโอ้โหได้ตังค์สามรอบนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับท่านจะเอาเท่าไหร่ล่ะนะสามรอบนี้รอบละห้าพัน ห้าพันก็หมื่นห้าแล้วนะสบายสบายหรือรอบละพันก็สามพันแล้วรอบละร้อยก็สามร้อยแล้วรอบละห้าร้อยก็พันห้าแล้วอย่างเงี้ยมันไม่สุดยอดจริงๆนะเบสนี่ถือว่าสุดยอดมากๆวิชานี้ท่านไม่เรียนไม่ได้หรอกนะอ่ะหาเงินจากดวงดาวนะพูดให้ท่านฟังตามนี้วันนี้วันครูพูดหน่อยครูบน <laughs> คือไม่ได้บ่นหรอกครับก็คือเรียกว่าพูดให้ฟังนะพูดให้ฟังกระตุ้นกระตุ้นความรู้สึกกระตุ้นในให้เราอยากหาเงินนะครับนะคำว่าอยากหาเงินอยากหาเงินการพัฒนาความรู้การหาเงินเรานั่นแหละเป็นสิ่งที่สำคัญนะความรู้ที่เรามีมันก็สามารถที่จะนำพาเราไปสู่การหาเงินหาทองได้อันนี้คือเป็นหลักการง่ายๆอยู่แล้วครับไม่มีอะไรมากมายที่เกินกว่านี้อ่ะกลับมาดูวันนี้นะ อ่ามาเรียนรู้กันวันนี้อ่าว่ามาเรียนรู้กันวันนี้เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันไปไหนอ่ะอ่าอันนี้ก็ยังไม่มาโอเค <laughs> พูดมาไม่รู้หาหาแผ่นไม่เจอครับหาแผ่นไม่เจออ้าวเดี๋ยวหาแผ่นไม่เจออ้าวก็วันนี้พูดพูดมากหน่อยไม่เป็นไรครับอาจารย์ talk too much นิดหน่อยไม่มีปัญหาครับนะก็เราเพราะเพราะเราอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันอยู่แล้ว <laughs> อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันหมู่บ้านเราก็มีประมาณอ่าอ่าเกือบเกือบ สี่พัน ครอบครัวแล้วก็หมู่บ้านใหญ่อยู่นะ สี่พัน ครอบครัวนี่ก็ถือหมู่บ้านใหญ่อยู่เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างพลังตรงนี้ให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับสร้างความมั่งคั่งรุ่งเรืองร่ำรวยกับตัวเราเองให้ได้นะไปดูสาย relate ของวันนี้ก่อนแล้วกันนะ relate ก็ถือว่าสำคัญแหละตัว relate เดี๋ยวผมมาให้ท่านดูทุกวันทุกวันเพื่อท่านจะได้ศึกษานะครับตัว relate มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ท่านพยายามดูตัวนี้ครับ พี เอส ดับเบิลยู เนี่ยอ่า พี ดับเบิลยู เอส เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นพลังที่เราถอดรหัสออกมาแล้ว ห้า สาม สี่ หก สอง ผมไม่เคยเน้นตัวนี้นะไม่เคยเน้นแต่ว่าทำให้ท่านดูเป็นการถอดรหัสออกมาถ้าถ้าท่านท่านใดที่จับท่านใดที่ดูท่านก็จะเห็นและท่านเอาตรงนี้เข้าไปร่วมกับ The Best วันนี้ผมจะสอนวันนี้ผมจะสอนให้ตรงนี้ไปแต่ว่าไม่ได้สอนอะไรทั้งหมดแต่ว่าแต่ว่าให้วิธีดูให้วิธีดูเราตรงนี้เอาไปเข้ากับเบส นะแล้วก็ แอล โอ ดี แอล โอ ดี ก็จะให้เข้ากับเบสนะแต่วิธีการก็ยังไม่ได้ก็ยังไม่ได้บอก แอล โอ ดี แต่ท่านรู้อยู่แล้วท่านก็จะใช้ให้เป็นแค่นั้นเองนะครับตรงนี้ตัว merge นี่ก็สำคัญเนี่ยตัว merge นี่สองใช่ไหมล่ะอย่างเงี้ยมัน merge สองครับพอ merge สองปุ๊บอะคือตัว merge สองมัน merge สองไงระหว่าง พี เอส อ่า พี ดับเบิลยู เอส กับตัว เค เอ็น มัน merge สองนะแต่ว่าบังเอิญเราไปเจอ แอล โอ ดี มันเจ็ดสองแปดก็เจอสองอย่างเงี้ยเจอสองถ้าจะมีอะไรเขาจะไปยิงตรงนี้ได้ไหมละสองสามอย่างเงี้ยเพราะเราเจอสามสองครั้งในสาย relate แล้วก็จะเจอสองสามอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าท่านมีวิชาความรู้ base ท่านก็ไปดูว่าเอ๊ะวันนี้จะเป็นไปได้ไหมสองสามถ้าเป็นไปได้ท่านก็จัดไปตามนั้นนี่คือวิธีวิธีการนะเหล่านี้ครับวันนี้ผมจะเอาไปอธิบายให้ท่านได้รับรู้วันนี้นะวันนี้อบรมประมาณสักสามชั่วโมงอ่ะสามชั่วโมงครับสามชั่วโมงนะตั้งเป้าไว้สามชั่วโมงท่านจะได้อ่าถ้าชั่วโมงเดียวมันจะไม่ได้รู้เรื่องพูดคุยกันปุ๊บมันก็พ้นแล้วไปชั่วโมงแล้วก็อาจจะมีสามชั่วโมงก็คือพูดคุยกันหน่อยแล้วก็เข้าเรื่องหลักของวิชาเข้าการวิเคราะห์แล้วก็เป็นช่วงคำถามนะเป็นช่วงคำถามเพราะฉะนั้นท่านจะได้อะไรเยอะวันนี้นะสัมมนาวันนี้นะสัมมนาวันนี้เลยอ่ะกลับไปดูวันนี้ก่อนนะครับกลับไปดูสายวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบของวันนี้นะวันนี้วันครูครับวันครูก็นึกถึงคนอุตรดิตถ์นะลูกสาวชอบมานะครูนี่ชอบอวดลูกสาวนะอย่าลืมนะครูนี่ชอบอวดลูกสาวโอ้ยจริงๆอ่ะละเมิดสองด้วยนะวันเนี้ยโอ้ยครูนี่ชอบอวดลูกสาวโอ้จัดลูกสาวแล้ววันเนี้ยจัดลูกสาวครูสักหน่อย นะวันนี้จัดลูกสาวครูสักหน่อยวันนี้เอ้ยจัดหนักเลยเอา จัดหนักจัดหนักนะจัดหนักจัดลูกสาวครูสักหน่อยนะ <laughs> จัดลูกสาวครูสักหน่อยวันนี้เอาเชื่อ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 สาวอุตรดิตถ์ไงเราเชื่อสาวอุตรดิตถ์ต้องเราต้องจัดลูกสาวครูเต็มเต็มเลยวันนี้นะเพราะว่าผมจำคุณกิริยาได้ว่าอาจารย์วันพฤหัสนี้ลูกสาวชอบมานะพ่อชอบให้ลูกสาวมานะเออผมก็จำไว้ตรงนี้ผมก็ยึดแต่ลูกสาวว่าพอเมื่อไหร่เจอเจอวันพฤหัสปุ๊บผมก็จะยึดลูกสาวเลยตลอดเลยโอ้วันนี้ลูกสาวสวยงามด้วยแล้วจะไปเจอเมิดด้วยแต่ว่าท่านไปดูด้วยลูกสาวอยู่ในเบสหรือเปล่านะอยู่ในอ่าอยู่ในฐานของเขาหรือเปล่านะถ้าอยู่ในฐานของเขาอ่าอยู่อยู่ในเบสของเขาหรือเปล่าถ้าอยู่ในเบสของเขาก็จัดนะจัดลูกสาวเลยจัดหนัก <laughs> วันนี้ครูขออนุญาตจัดลูกสาวหน่อย <laughs> บางคนก็บอกงงอาจารย์อะไรๆก็มึงว่าลูกสาวลูกสาวเอ้าคนที่เรียนโหราศาสตร์มาต้องเข้าใจเดี๋ยวลูกสาวของพฤหัสวันนี้วันพฤหัสใช่ไหมครับลูกสาวก็คือเลขสองไงเพราะฉะนั้นอันนี้คนที่เรียนอ่าโหราศาสตร์มาจะรู้เพราะว่าอ่าพฤหัสนี่เป็นอ่าฤาษีลูกสาวนี่ไม่รู้ใครเอามาทิ้งไว้กอบัววันนั้นลูกสาวเอ่อพระฤาษีก็เดินไปที่ขอบสระก็ไปเจอเด็กมันร้องไห้อ่ะงอแงงอแงอ้าวก็ใครว่าอ้าวใครเอามาวางไว้ไอ้ใบบัวเมื่อก่อนเราคิดว่าเอ้ยใบบัวคนจะนอนไม่ได้นะจริงๆใบบัวใหญ่ๆไม่มีคนไปยืนได้ใบบัวใหญ่ๆที่อาจารย์อะไรเขาปลูกบัวบัวใหญ่คนไปยืนได้เลยนะเออคนไปยืนได้มันแข็งแรงมากเพราะฉะนั้นก็คงจะเป็นลักษณะก็ไปวางไว้มันก็ใบใหญ่มันก็ด้งเลยนะเด็กมันก็กิ้งไปกิ้งมาร้องแว่แว่พระฤาษีก็เห็นอ้าวใครเอาเด็กมาโยนไว้นี่วะก็ไปเอาเอาก็เอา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 มาเลี้ยงไงครับเอามาเลี้ยงไว้ตั้งแต่เด็กกลายเป็นเด็กผู้หญิงไงครับก็เป็นลูกฤาษีเพราะพ่อแม่ไม่รู้ไปไหนไม่รู้ก็เอามาทิ้งไว้อ่ะฤาษีก็เลี้ยงแต่ฤาษีถ้ามีฤทธิ์ไงท่านก็ โดนบันดาลเสกนิ้วมือของท่านอ่ะหัวแม่มืออ่ะครับเด็กชอบดูดมือไงครับนะอ่าเนี่ยเด็กชอบดูดมือเพราะเพราะทำไมเด็กชอบดูดมือเพราะตรงนี้แหละคือฤาษีท่านก็เสกมันเป็นสัญชาตญาณของเด็กนะเป็นสัญชาตญาณนะว่าฤาษีก็คือเสกนิ้วมือน่ะให้เป็นนมให้มีน้ำนมไหลออกมาแล้วก็ให้เด็กมันดูดกินนะดูดกินเด็กก็เจริญเติบโตมาใหญ่สวยงามมันก็เลยเป็นลูกฤาษีเนี่ยลูกฤาษีก็นี่แหละดาวจันทร์อ่ะเลขสองถึงเป็นถ้าทางโหราศาสตร์ก็เรียกว่าเลขห้าเป็นฤาษีเลขสองเนี่ยเป็นลูกของพระฤาษีอย่างเงี้ยเขาเรียกเลขสองเงี้ยแต่เลขหนึ่งเนี่ยเป็นลูกเขยของพระฤาษี <laughs> อย่างเงี้ยเลขหนึ่งเป็นลูกเขยพระฤาษีใช่ไหมเออเนี่ยเลขสามนี่อยู่เลขตัวก่อกวนเป็นพระพยากรกระโดดไปกระโดดมาแล้วไปเอ่อเขาเรียกว่าไปแอบก็เรียกว่าไปทำให้ฤาษีเสียหน้าคือไปไปเล่นชู้กับอ่าอ่าดาวจันทร์ลูกสาวพระฤาษีลูกสาวพระฤาษีก็เห็นเพชรพยาธรเป็นคนหุ่นดีไงอ่ากำลำย่ำสันเป็นคนที่แข็งแรงอ่ะเป็นคนหุ่นดีอ่ะอ่าหุ่นทหารอ่ะเพชรพยาธรมีเสน่ห์ด้วยอ่าคาถาเพชรพยาธรมันคาถามหาเสน่ห์ <laughs> ก็เลยอ้าวก็เลยได้กันก็เลยอย่างเงี้ยก็เลยมีความสัมพันธ์กันระหว่างห้าหนึ่งสองสามนะถ้าห้าหนึ่งสองสามเจอกันถ้าหนึ่งกับสองเจอกันก็จะทะเลาะวิวาทหนึ่งกับสามเจอกันก็ทะเลาะวิวาทก็เป็นตำนานเขาว่าไว้อย่างนั้นก็เลยว่าสองก็เป็นลูกสาวฤาษีวันนี้ขอจัดลูกสาวหน่อย อ้าวตามนะท่านจะจัดวันนี้ก็เจ็ดกับสองอ่ะเจ็ดกับสองก็ทำให้เราได้ตังค์แล้วก็หมื่นสองด้วยใช่ไหมอ่าเจ็ดกับสองทำให้เราได้ตังค์ นะแล้วก็ห้ากับหกเป็นดาวเจ้าฤกษ์นะห้ากับหกเป็นดาวเจ้าฤกษ์เมื่อวานห้ากับแปดนะห้ากับห้ากับแปดมาหรือเปล่าน่าจะมานะเมื่อวานห้ากับแปดไม่แน่ใจว่ามาน่าจะมานะน่าจะมานะ นะอ่าอ่าแต่ว่าของของเราเขาแปดกับเก้านะเมื่อวานแต่ว่าแต่ว่าของฮานอยน่าจะเป็นห้ากับแปดหรือห้ากับหกนี่แหละไม่ไม่แน่ใจห้ากับหกอ่ะห้ากับหกวันนี้ห้ากับหกอ่ะเป็นดาวเจ้าฤกษ์เพราะห้ากับหกเป็นดาวเจ้าฤกษ์เอาก็จัดไปดิครับก็จัดอะไรเนี่ยมันจะมาไหมละสองห้าอ่าอ่าจะมาคู่กันไหมล่ะวันนี้พ่อกับลูกอ่ะไม่แน่นะพ่อกับลูกจะมาคู่กันก็ได้เออตอนนี้ไปไหนมาไหนพ่อกับลูกไปด้วยกันตลอดนะเออลูกนายกอ่ะ ใช่ไหมเออไปตลอดไปตลอดแต่แล้วแต่ว่าลูกมันจะเออมันจะรำคาญพ่อหรือเปล่า นะตรงนี้แค่ตรงนี้จะมาด้วยกันไหมล่ะเนี่ยพ่อกับลูกมาด้วยกันก็สองห้าเนี่ยพ่อกับลูกมาด้วยกันก็ไม่มีอะไรก็ตามนั้นเลยถ้ามาตามระบบก็ไม่มีอะไรเจ็ดสองเจ็ดศูนย์สองสามเจ็ดแปดแต่วันนี้มันเมิดอยู่ที่เจ็ดนะครับเมิดอยู่ที่เจ็ดระหว่าง เค เอ็น และ อาร์ เอส เมิดอยู่ที่เจ็ดครับถ้าเจ็ดไม่มาก็สองสาม นะเจ็ดไม่มาก็สองสามครับห้าสองสามหกสองสามก็ประมาณนี้ห้าสองสามหกสองสามแล้วท่านไปดูเบสด้วยมันเข้ากลุ่มไหมถ้าเข้ากลุ่มก็จัดเลยวันนี้อย่าลืมนะอย่าลืมนะอบรมสามสิบห้าท่านเองสัมมนาออนไลน์นะวันนี้อย่าลืมนะครับก็จะตามระบบตามนี้นะครับวันนี้มันเหมือนเจ็ดครับเหมือนเจ็ดเหมือนเจ็ดท่านจะเล่นเจ็ดห้าเจ็ดหกก็ได้นะเจ็ดห้าเจ็ดหกก็ได้เพราะว่าเอาไปยิงกับดาวเจ้าฤกษ์ไงเพราะเหมือนเจ็ดอยู่แล้วหรือถ้าเล่นสองสามแล้วก็ห้าสองสามหกสองสามประมาณนั้นนะครับประมาณนี้เลยนะครับเจ็ดกับสองทำเราได้ตังค์นะวันนี้นะเจ็ดกับสองทำเราได้ตังค์โอเดสมันศูนย์กับเก้านะท่านอย่าลืมนะศูนย์กับเก้านะก็เจ็ดศูนย์ด้วยก็ห้าเจ็ดศูนย์หกเจ็ดศูนย์อย่างเงี้ยก็ได้นะครับถ้าเจ็ดมันหมื่นไงถ้าเอาเจ็ดไปยิงกับตัวที่มันมานั่นแหละครับก็วางไปตามนั้นนะเจ็ดเก้าก็ได้นะครับปานี้ไม่เอานะเจ็ดเก้าก็ได้ห้าเจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้าอย่างงี้ก็ได้นะครับคือเจ็ดอะมันหมื่นนะท่านเอาไปทำอะไรก็ได้ไงแต่ว่าเอาอยู่ในแนวแนวของเขาไงถ้าไปดูเบสมีอะไรถ้าก็เอาไปยิงกับแนวเบสก็ได้เจ็ดอ่ะนะเออไปยิงกับแนวเบสก็ได้หรือว่า เพราะมันเหมือนเจ็ดไงหรือว่าท่านไปจับเบสเสร็จท่านเอาเจ็ดไปเสียบเลยก็ได้อย่างเงี้ยครับอย่างนี้ก็ได้นะมันง่ายๆครับมันไม่มีอะไรถ้าท่านเข้าใจปุ๊บมันจะเป็นลักษณะงั้นนะอ่ะว่าไปตามนี้แล้วกันส่วนท่านใดที่ฟังใน Executive Channel แล้วยังไม่เข้าใจยังมึนๆอยู่วันนี้ก็เข้าไปอบรมท่านจะได้เข้าใจมากขึ้นนะเพราะฉะนั้น Executive Channel ก็ท่านใดที่สนับสนุนช่องรายการแม้แต่ว่าท่านสมัครเรียนอบรมวันนี้นะสามสิบห้าท่านเนี่ยท่านสมัครเรียนอบรมวันนี้ท่านส่งอีเมลให้ผมด้วยนะท่านก็จะเข้าไปฟังใน Executive Channel ด้วยเพื่อเป็นพื้นฐานในการวางกลุ่มดาวในการอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยถือว่าสุดยอดนะการวางกลุ่มดาวการอะไรต่างๆนานาเนี่ยในในในเนี่ยมันเป็นการแต่ถ้าท่านก็ยังไม่เข้าใจปุ๊บท่านก็เอาอบรมเข้าอบรมสัมมนาวันนี้ใช่ไหมท่านจะได้เข้าใจในการวางกลุ่มดาวด้วยนะเมื่อวางกลุ่มดาวเสร็จสิบสองเบสเสร็จอะไรมาผนวกพลังกันเรียบร้อยนั่นแหละคือเกิดปัญญาพอเกิดปัญญามันก็พัฒนาความรู้ท่านขึ้นพอพัฒนาขึ้นท่านก็หาเงินจากดวงดาวได้อย่างแท้จริงศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ แอดไลน์ก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดนะครับบ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปด แอดไลน์ไปทักเลยนะครับแอดไลน์ไปทักเลยสามสิบห้าท่านขอให้เต็มนะวันนี้นะประมาณค่ำๆเย็นๆเจอกันนะครับในช่องทาง Google Meet นะครับในช่องทาง Google Meet นะในช่องทาง Google Meet ครับก็ถือว่าเจอกันช่องทางนั้นนะ Google Meet เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ท่านท่านใดที่สมัครไว้แล้วเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ท่านพอถึงเวลาปุ๊บส่งลิงก์ให้ท่านนะต้องส่งลิงก์จากไลน์ผมเท่านั้นนะจากไลน์คนอื่นอย่าไปดูนะครับจากลิงก์ไลน์ผมเท่านั้นนะครับอืม นะคนอื่นอย่าไปดูแล้วก็เจอลิงก์ผมก็กดเข้าไปเลยนะครับแล้วผมจะกดรับท่านเราเข้าไปสัมมนากันนะครับวันนี้สามสิบห้าท่านเพื่อพัฒนาความรู้เพื่อพัฒนาปัญญานำพาเราไปสู่ความรุ่งเรืองก้าวหน้าประสบความสำเร็จพัฒนาความรู้ที่เรามีพัฒนาวิชาที่เราจะได้แล้วมันก็จะนำพาไปพัฒนาไปสู่ความมั่งคั่งรุ่งเรืองร่ำรวยของเรานะครับความมั่งคั่งรุ่งเรืองร่ำรวยของเรามันจะเจริญเติบโตเท่ากับการที่เราพัฒนาตัวเราเองปัญญาเป็นแก้วสารพัดนึกของมนุษย์ปัญญานำพาเราไปสู่ความรุ่งเรืองก้าวหน้าประสบความสำเร็จวันนี้ขอท่านมีแต่อารมณ์แห่งความสุขอารมณ์แห่งความสดใสอารมณ์แห่งความร่าเริงอารมณ์ให้ยีอารมณ์แห่งความสุขยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ